ค่ะสำหรับกฎหมายที่สำคัญนะคะ ก็จะมีดังนี้ 1. พระราชบัญญัติลักษณะปกครองส่วนท้องที่ พศ 2457 โดยเห็นว่ามณฑลกรุงเทพมหานครมีขนาดที่ใหญ่เกินไป จึงได้มีการแบ่งออกเป็นเมืองต่างๆ ได้แก่ กรุงเทพ ธนบุรี นนทบุรี ปทุมธานี นครเขื่อนขันธ์ สมุทรปราการ ธัญบุรี และมีนบุรีค่ะ 2. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2476 ได้มีการแยกพระนครและจังหวัดธนบุรี โดยแต่งตั้งอำเภอชั้นใน ชั้นนอก ซึ่งมีกำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแล 3. พระราชบัญญัติเทศบาล พศ 2476 มีเทศบาลสองฝั่งคือ เทศบาลกรุงเทพและเทศบาลธนบุรี ขึ้นในปีพศ 2480 ค่ะ 4. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารกรุงเทพมหานคร พศ 2518 กรุงเทพมหานครมีฐานะ เป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นนครหลวง และแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็นเขตและแขวงตามลำดับ มีผู้ว่าราชการ1คน และรองผู้ว่าราชการอีก4คน และมีสภากรุงเทพมหานคร หรือที่เรียกว่าสกค่ะ
5. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 ได้มีการจัดตั้งสภาเขตขึ้น โดยมีสมาชิก 7 คน 6. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารกรุงเทพมหานคร ฉบับที่ 6 พ.ศ. 2562 ได้มีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม